ตันแล้ว สวัสดีนะครับผม <laughs> อยู่กับ พี่เอนะครับแล้วก็พี่หยองอีกสักคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปทำความเร็วหลังถนนนะครับสำหรับZT นะครับ180พัทนะครับตัวใหม่ ก็คือรถเดิมๆเพิ่งแกะกล่องมานะครับ อ๋อ แกะกล่องมาได้ <laughs> มาเช้าเลยนะครับนี่ พ่อ
พี่หยองนะ
อ๋อ เท่มาก นะครับน้ำหนัก160กิโลนะครับ สู้ พ่อพี่
เดี๋ยวจะดูไม้ตรงนี้
นี่มีไม้นะครับโอ้เท่มากพี่
ร้องเพลงหน่อย
ตา
เดี๋ยวเด็กกระสิทธิ์
<laughs> ไปนะครับ
นี่ไม้อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือไม้ที่สัน เท่ากันหรือเปล่า
เฮ้ยมาดูดูให้เท่ามาโทรศัพท์กับไม้เท่ากัน
เอ้ยเท่ากันนะครับผม เฮ้ยแล้วขึ้น9แล้วขึ้น8
เหมือนโทรศัพท์จะแข็งกว่าหน่อย
โทรศัพท์แข็งกว่านะครับ
นี่นะครับ
ไปดู
อ้าวอุ้ย มีคู่เปรียบมวยป่ะเนี่ย
อันนู้น160
อ๋ออันนี้160นะครับ
อันนี้คือรุ่นยอดฮิตในค่าย
อันนี้เครื่องทำมายังพี่ มีสปริงอันนี้เดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆอันนี้มีสปริงนะครับผมนี่
กล่องนะครับผม
อันนี้เดิมๆ
โอ้แรงอ่ะ เท่ากันพอๆกันดูสิ ตรงครับ
ตรงมา
ตรงจะได้
โอ้ย
เอ้ย
เสียงอะไรพี่ปุ๊กปักปุ๊กปัก <laughs> นี่นะครับผม ในทางในหมู่บ้านนะเดี๋ยวรอขึ้นระยางก่อนนะครับ ไป ก็ขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่
โอ้ยจริงครับ ว้าวเบ๊ มีรถไหมนะพี่
โอ้โห โหดแท้ นี่นะครับ
ก็เปิด
เอา
อ่า เดินเบามาก
รอบเดินเบานี่เบาแบบ
สุด
เหมือนจะขาดใจเลยนะ นี่ครับถนนใหญ่แล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าจะทำความเร็วสูงสุดสำหรับเครื่องเดิมๆนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ เครื่องไม่ใช่เดิมธรรมดาเดิมแบบเพิ่งแกะกล่องมาด้วยดิ เอาแล้ว อะไรสัน45 50แล้ว50แล้วนะครับผม นี่นะ เอาสับเกียร์แล้วนะครับ อะไรแล้ว 53เฮ้ยพี่ โอ้ 54ลูกสูบขนาดลูกสูบพวกอะไรมันยังฟิตอยู่นะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งแกะกล่องใหม่ๆนะครับ ถ้าใช้ไปสักเดือนนึงเนี่ยผมว่าวิ่งกว่านี้แน่นอนนะครับ55แล้วนะ 57แล้วเหรอ โอ้ย57 58โอ้ เฮ้ย นี่นะครับความเร็วสูงสุดเมื่อกี้นะครับความเร็วสูงสุดใน59นะครับ โอ้ เฮ้ยถือว่าไวมากเลยนะครับผม สำหรับเครื่องเพิ่งแกะกล่องมานะครับ เอาไปแต่งนี่จะวิ่งขนาดไหนนะ ทุกคน ดันแล้วนะครับดันแล้ว ร้อยนะครับแซงมาแล้วครับ นี่นะผมแซงมาแล้วนะ ไปต่อ เท่าไหร่พี่หลาน
64
63อ่ะ
64ไวมาก
64เหรอ
64โอ้เดี๋ยวเราไปเติม
โอ้เข้าปั๊มเข้าปั๊มเข้าปั๊ม
เราไปดูเด็กปั๊มหน่อยนะครับผมมีแต่เด็กปั๊มเท่านั้นที่จะเติมเต็มให้คุณได้
อ๋อ นี่ทางด้านหน้านะครับ สุดยอดไปเลย มาแล้ว โอ้ สวยมากนะครับสำหรับผม ความเร็วก็ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่เมื่อกี้ทำความเร็วตอนลงเนินไว้ได้ ประมาณสูงสุดอยู่60กว่าจีนะครับ สวยงาม ยอดนะครับ โอ้ยจี้แล้ว <laughs> โอ้ยจี้จี้ โอ้ไหวนะครับผมนี่ผมนั่งบนรถยนต์นะ แล้วก็ถ่ายนะครับโอ้โหสุดยอดบอกเลย <laughs>